ครับสวัสดีครับผมแบทบ้านทุ่มนะครับ คลิปนี้นะครับทุกคนแบทอยู่ที่อำเภอเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่นนะครับแบทอยู่ที่วัดถ้ำผาเกิ้งนะทุกคนดินแดนนี้นะครับเพิ่นเล่าขานกันมาโดนครับว่าเป็น วังพญานาคขนาดใหญ่นะทุกคนแล้วก็นอกจากนั้นนะครับก็มีเรื่องของเมืองลับแลนครบังบดนะครับทุกคนแต่ตอนนี้นะครับภาพที่แบทเห็นก็คือ วัดบนยอดภูนะทุกคนยอดภูเวียงนะครับที่สวยงามแฮงนะครับแล้วก็ร่มรื่นนะครับสงบมากนะทุกคนสิมีอย่างแน่นะครับด้านในเดี๋ยวเฮาเข้าไปเบิ่งด้านในพร้อมกันนะครับแต่ว่าก่อนรับชมคลิปนะครับแบทฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเด้อทุกคนโอเคครับไปกันเลยครับ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเฮาเข้าไป เบิ่งความงามนะครับของวัดนำกันนะครับตอนนี้แบทเห็นก็คือ องค์พญานาคนะครับที่เพิ่นปั้นไว้เนาะทุกคนยังแบบ อลังการแฮงอะทุกคน เหมือนแบบ มันตึกแบบหลายๆชั้นเลยทุกคนเบิ่งนะครับ นี่นะครับผม มื้อนี้วัด ยังบ่มีคนหลายเนาะทุกคนนักท่องเที่ยวบ่หลายนะครับเพราะว่าเป็น วันปกติเนาะมื้อนี้นะครับ แล้วก็ภายในวัดมีการก่อสร้างนะครับทุกคน มีเสียงขุดเจาะบ้างนะครับ นี่นะครับผม เดินขึ้นมานะเราจะเห็น ประติมากรรมของรูปปั้นพญานาคนะครับที่แบบสะดุดก็คือรูปปั้นพญานาคองค์นี้เนาะทุกคนนี่ เพราะว่าเหมือนแบบเห็นอยู่สะพานมิตรภาพ ไทยลาวแห่งที่2บ่อยู่มุกดาหารนะทุกคน นี่นะครับ นี่นะทุกคน เป็นพญานาคธาตุดินเนาะเพิ่นบอกนะครับ นี่นะครับ ปั้นใหญ่ๆแฮงนะครับทุกคน ขนาดใหญ่มากนะครับ เพิ่นบอกเป็นพญานาคธาตุดินนะครับ มีแค่เก้าสถานที่นะครับที่เพิ่นอนุญาตให้ปั้นรูปปั้นนี้เนาะทุกคน เป็นพญานาคธาตุดินนะครับ แล้วก็วัดถ้ำผาเกิ้งนะครับเป็น ลำดับที่3นะครับที่ได้รับอนุญาตในการปั้นเนาะทุกคน แต่อลังการมากเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ เป็นบันไดนะครับทุกคน เดินขึ้นมานี่นะครับจะเป็นในส่วนของ เป็นเหมือนพระพุทธรูปเนาะ เพิ่นบอกว่าเป็น พระพุทธสัมฤทธิพรนะทุกคนนะครับ ด้านในนี่มี3ชั้นนะครับเดี๋ยวเราจิเข้าไปเบิ่งทีละชั้นพร้อมกันนะครับ นี่นะครับพุทธอุทยานวัดถ้ำผาเกิ้งนะครับ มหาวิหารพระพุทธสัมฤทธิพรเนาะเพิ่นบอก โอ้สูงประมาณ26เมตรนะครับ นี่นะครับทุกคนให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่กันนะครับ นี่ครับส่วนเพิ่นจะหันหน้าออก ด้านนี้ซึ่งเป็นวิวแบบ ของอำเภอภูเวียงนะทุกคนด้านหน้า นี่นะครับยังสวยเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นวิวของภูเวียงนะครับ เป็นหน้าฝนก็จะสวยทุกคนมุมนี้นะครับ หน้าฝนคือจะสวยแฮงนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นทะเลหมอกเลยนะครับ มุมนี้นะครับ นี่นะทุกคน โอ้สวยๆนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในตัว มหาวิหารพระพุทธสำริดพรกันก่อนเนาะทุกคน เดินไปได้ไหมเนี่ย โอเคนะครับ ตอนนี้เดี๋ยว เรากำลังจะเดินขึ้นไป ชั้น2นะครับของ มหาวิหารนะครับ นี่นะครับโอ้โหบันไดโคตรชันนะทุกคน บันไดชันแฮงนะครับเราต้อง จับราวบันไดขึ้นเรื่อยๆนะทุกคน นี่นะครับคือบรรยากาศชั้น2นะครับ นี่นะครับคือบรรยากาศชั้น2นะครับ ของ พระมหาวิหารเนาะพระสำริดพรนะครับ ขึ้นมาด้านบนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ นี่นะครับ เป็นพระพุทธรูปนะครับ สีทองเลยนะครับทุกคน นี่นะทุกคนตรงนี้คือ ชั้น2นะครับเป็นวิวมุมสูงนะครับ โอ้โห สวยเลยนะครับทุกคน มองนี้ก็คือบนยอดแบบ ยอดภูเวียงอะครับ ยอดเขาภูเวียงเลยนะครับตรงนี้ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับแบทอยู่ที่ ชั้น2นะครับของ วิหารพระพุทธสัมฤทธิพรนะทุกคนแบทเลยสีมาเว้านะครับในส่วนของ นิมิตฝันนะครับของพระอาจารย์สุบรรณเนาะที่เพิ่นเป็นเจ้าอาวาสอยู่ตรงนี้เนาะทุกคน เดิมทีนะครับหม่องนี้เนาะเป็นเทือกเขาภูเวียงนะครับเพิ่นได้ขึ้นมา วิปัสสนากรรมฐานนะครับ ในนิมิตฝันนะครับฝันเห็นเป็นพญานาคเนาะเพิ่นมาเข้าฝันบอกว่าอยากให้มาสร้าง วัดนะครับหรือว่าสร้างเป็น สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับให้ผู้คนได้กราบไหว้อยู่ตรงนี้ได้บ่จั่งซี้นะครับทุกคนที่นี่เพิ่นก็เลยนะครับพระ อาจารย์สุบรรณเนาะเพิ่นเลยบอกว่า เหมือนเพิ่นเป็นพระผู้น้อยอยู่นะครับเพิ่นยังบ่มีบารมีพอที่สร้างดอกนะครับ แต่ว่าในนิมิตฝันนะครับเพิ่นบอกว่าบ่เป็นหยังเดี๋ยว เฮาสิซอยสร้างนะครับ เฮาสิซอยสร้างหมายถึงพญานาคนะครับเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวเพิ่นสิซอยสร้างวัดนี้เองนะครับทุกคนแล้วตอนนี้ทุกคนเบิ่ง ในส่วนของวัดนะครับในส่วนของ คือมันยิ่งใหญ่แฮงทุกคนมีสิ่งปลูกสร้างขึ้นเยอะแฮงนะครับผมตอนนี้นะครับ นี่นะครับถือเป็นวัดที่แบบสวยอันดับต้นๆนะครับของจังหวัดขอนแก่นเลยนะครับตอนนี้ผมให้นะครับเพราะว่าเป็นวัดที่อยู่บนเขานะครับวิวสวยนะครับแล้วก็ในส่วนของ เขาเอิ้นว่าสิ่งปลูกสร้างนะครับเฮ็ดได้สวยวิจิตรแฮงนะครับทุกคน นี่นะครับ บรรยากาศของชั้น3จะเฮ็ดเป็นแบบ เหมือนเป็นสีฟ้านะครับเหมือนอยู่บนสวรรค์นะทุกคน แล้วก็จะมีเป็นเหมือนพระแก้วมรกตนะครับ ประดิษฐานอยู่ด้านบนสุดนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นในส่วนของพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ที่เพิ่นบรรจุไว้บนยอดสุดของ ตัวมหาวิหารพระสัมฤทธิพรนะครับ นี่นะครับผม ครับเป็นชั้นที่สูงที่สุดนะครับของ ตัว วิหาร พระสัมฤทธิพรนะทุกคน โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเดินลงไปด้านล่างแล้วนะครับ ทุกคนเบิ่งทาง แอบสั่นอยู่เด้อทุกคน นี่คืออยู่ที่วัดถ้ำผาเกิ้งนะทุกคน ทายะพุทโธธัมมังสังโฆ ทะทะพุทโมนะ สีสาสะสุธัมมามณี โอเคนะครับ ตอนนี้พวกเรากำลังสิเข้าไปในท้องของพญานาคนะครับ ของปู่ศรีสุทโธนะครับ อยู่ที่วัดถ้ำผาเกิ้งเนาะทุกคน ผู้ใดมานะครับ ต้องมานะครับผม นี่เนาะ ลักษณะนะครับ จะเป็นโพรงให้เดินนะทุกคน แต่เหมือนมีร่องรอยการเดินอยู่นะครับ นี่นะครับ จะสลับกับเพิ่นสิเจาะเป็นแบบเหมือนมีแสงเข้ามานะครับ ทุกคน นี่เนาะ นี่นะครับทุกคน นี่นะครับ
ไฟ LED แบบเนี้ยแต่ไม่เปิดหรอ
นี่นะครับทุกคน
มันก็สูงเลยนะ
จะสลับกับ
เจ้าของสูง
สาธุนะครับ ออกไปนี่ก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองโลดเด้อ
ทางเข้าของเงินนะ
ใช่หยิบจับไปทางใดก็ให้พ้อแต่เงินแต่ทองโลด
สาธุเยอะๆนะ ขอร้อยล้านพัน
นี่นะครับ บรรยากาศ นี่เนาะทุกคน ระยะทางนี่บ่แน่ใจว่ายาวส่ำใดนะครับ แต่ก็จะมีสลับกับหม่องที่แบบชันแน่นะครับ แล้วก็เป็นทางราบปกติเนาะทุกคน นี่นะครับ จุ๊บ นี่นะทุกคน ก็จะมีความชันอยู่ บางหม่องก็จะชันนะครับ
ผสมก็ได้
โอเคนะครับ ไปต่อทุกคน
ไปที่
ไปต่อนะครับ ชุบ อากาศภายในก็มีอากาศอยู่เนาะ ก็บ่ได้แบบว่ารู้สึกอันนั้นนะครับ นี่นะเพิ่นจะมีในส่วนของคือไฟมีให้เป็นระยะทางแบบ นี้นะครับทุกคน
เขียนที่หนึ่งตัวที่เราซื้อก็ไปก่อนมันได้กินถูก
นี่ครับเนาะน่าจะใกล้ฮอดทางออกแล้ว เพราะว่ามีกลิ่นธูปเข้ามาแล้วนะครับ
สมบัติก็
นี่นะครับ สุดหรือยังอ่ะ อ๋อ ตรงนี้น่าจะเป็นในส่วนของ โอ้โห ทุกคนคือขนลุกแฮงนะครับ น่าจะเป็นเหมือนหลักเพิ่นนะครับ ตรงนี้ ที่อยู่ใต้องค์เพิ่นเนาะทุกคนเนาะ นี่นะผู้ใดมาก็สามารถมาขอพรตรงนี้ก็ได้เด้อทุกคนนี่นะครับ
จับได้ไหม
นี่นะครับ โอ้โหทุกคนขนแบบขึ้นหัวเลยนะครับ ตอนนี้ขนลุก ขอพลังแห่งปู่กัน นี่นะครับ ตัวนี้เป็นเหมือนตัวฐานเพิ่นเนาะทุกคน มีเหมือนมีการปิดทองพร้อมนะครับ ทุกคนเห็นปะ แล้วก็ร่วมทำบุญนะครับ นี่นะทุกคน มีการปิดทองพร้อมนะครับตรงนี้ ตั้งแต่เดินมาตรงนี้นะครับ ที่รู้สึกแบบคักกว่าหมู่นะทุกคน จะเป็นเหมือนเสาหลักบาดาลนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ โอเคนะครับ ไปต่อนะครับ โอ้โห ผู้ใดมาแล้วต้องมาตรงนี้นะทุกคน เป็นเหมือนอยู่ใต้องค์เพิ่นนะครับ เพิ่นจะเฮ็ดเป็นเหมือนหลัก เหมือนเป็นเสานะครับ เสาหลักในการสร้างองค์นะครับ ตรงนี้แบบรู้สึกถึง รู้สึกเหมือนพลังงานแบบสูงแฮงนะครับ ตรงนี้ทุกคน นี่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวออกไปด้านนอกกันทุกคน นี่นะครับ คือทางออกนะทุกคน เดินมาแป๊บเดียวนะครับ บ่กี่ร้อยเมตรนะครับทุกคน นี่นะครับ สาธุ เดี๋ยวเราไปจุดอื่นต่อนะครับ เพราะว่าเพิ่นมีในส่วนจุดที่สร้างใหม่นะครับ เธอเพิ่นเอิ้นว่าอิหยังก่อนนี่
พระพุทธ อุปคุตบ่ พระพุทธเจ้าน้อยบ่
พระพุทธเจ้าน้อยบ่ นี่น่าจะเป็นปู่ย่าเนาะนี่
นี่หนึ่งแล้วอะ
อันนี้เราต้องถอดรองเท้าก่อนเนาะ
เปลี่ยนขึ้นท้องหล่อนขึ้นได้
เป็น
ต้นอันนี้เพิ่นทำไมสวยจัง
ไป
นี่มันรูปปั้นหลวงปู่หรือหลวงปู่รูปปั้นหลวงปู่
โอ้ ตรงนี้แอบสั่นอยู่เด้ แต่ว่าพื้นเพิ่นเฮ็ดดี
อยู่เด้
พื้นเพิ่นเฮ็ดดีเนาะ
มื้อนั้นแฮงฮ้อนอยู่เนาะสิ
เย็น
นี่นะครับ
สวย
เดินขึ้นมาก็จะเริ่มเห็นวิวที่อยู่ด้านหลังนะครับ
ไปยืน
ว่าหันห้องลงทาง
ยืน
เลยแบบหน้ามืดตามัว
ยืนคิดตั้ง เลยแบบประโยชน์เรียงเลยแบบหลงหลง
แล้วแบบอึ้งๆอะ
เหมือน
วัดปูขึ้นลอยแต่ว่า รูปน้ำแขปู
เหมือนณเดชน์เลยเนาะเพิ่นปั้นออกมาแบบณเดชน์เลยอะ
ยะอีหลีวะบอลเบิ่งยังนึงคือเอภาษีแหม
น้ำนะแบบน้ำกับเพาะ
โอ้ตอนนี้
นั่งก่อนเนี่ยปวดขา เฮ้ย
คนเบิ่งวิวด้านหลัง
นั่งก่อนเหนื่อยมาก
นี่นะครับ สวยมากนะครับ
หมอกแล้วนั่นเอาไม่ใช่
หมอกหรือควันถ้าจะควันนะ
ควันทำให้เป็นหมอก
นี่นะครับแต่ก็คุ้มค่ากับการเดินขึ้นมานะครับเพราะเราจะเห็น มุมสูงนะครับ บันไดนาคคือเพิ่นเฮ็ดได้โคตรอลังการนะทุกคน เป็นปู่กับย่านะครับ นี่นะครับคือด้านบนนะทุกคน ก็เหมือนเพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่นะครับ
มันมีตรงนั้น
นี่มันแต่อ้อมอ้อมทุกที่บ้านมีแต่ประตูแบบนี้สวยนะ
ประตูนี่น่าจะเป็นสแตนเลสได้นี่เนาะ
จะรู้ทางเพิ่นเบิ่ง ไปไม่ได้หรอกเขตก่อสร้างเราเข้าไป
นี่นะครับเป็นประตูแบบ สวยแฮง มันปั้นได้ โคตรวิจิตรนะครับทุกคน คนบาง เหมือนทุกดวงตานะครับมองมาหมองนี่เลยทุกคน เป็นปั้นได้แบบสุดยอดเลยนะครับ เป็น นี่ครับ โห ขนลุกมากนะครับ จะเป็นเหมือน ในเรื่องราวของ ประวัติพุทธกาลเนาะทุกคนเนาะ นี่นะครับแต่ละหม่องก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ